สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาหายิงปลาเก่าแล้วครับ มาหาเขาไม้สะดุ้งคือเก่าครับ ให้พี่น้องมาได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเนาะครับเนาะ กับช่องคนพันหมานครับ ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนำด้วยครับเด้อเพื่อสิได้บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม
Okay.
พาพี่พาน้องมาหา เบิ่งปลาไปเลยแล้วครับ ก็จะมีแต้มให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับ ไปครับพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันครับไป พี่น้อง เต็มกระบาลเลย นะครับ มาแล้ว พอได้ปนพี่น้องเอ้ย นะครับเดี๋ยวขออนุญาต ครับพี่น้อง เต็มเต็มกระบาลเลยครับ พอได้ต้มอยู่ครับ ใส่พี่น้อง ผ่าจุดคำพี่น้องเอ้ย ปลามือนี่ปลาไม่ค่อยขึ้นครับ พอได้ต้มพอได้ปนอยู่ครับพี่น้อง ต้มได้ปนอยู่ครับ นั่งหั่นสะดุ้งกระเจ้าได้ครับนี่ ผมก็จิ ครับเลยพี่น้องนี่มันก็คำแล้วครับ กดบ่ทันใดครับบ่ทันมี บ่ทันได้เอาถุงมาใส่ครับลืม พี่น้องคันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับว่าผมจะไป หา ยิ่งทางใดหา กินอีหยังนะครับเนาะไปหาถ่ายคลิปอีหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม ผมก็สิ ฝากไว้ แต่ส่ำนี้แหละครับผม ว่าผมก็สิ กลับบ้านนะครับ มันก็ ค่ำแล้ว ฝากติดตามช่องคนพันหมานเนอะนำเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ที่เขามาเบิ่งใหม่เบิ่ง เขาก็ขอขอบคุณครับทุกกำลังแรงใจ จากพี่จากน้องครับผม ผมขอลาสับนี้แหละครับผม สวัสดีครับ ใส่